สวัสดีค่ะเด็กๆ ทุกคนพบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้ม วันนี้ครูส้มจะพาพวกเรามาทำข้อสอบ โอเน็ต ปี หกสิบ กันค่ะ กำหนดให้ลำดับจำกัด หนึ่งร้อย พจน์มีหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วถามว่าพจน์ที่ ห้าสิบ จะมีค่าเป็นเท่าใด ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับข้อนี้เด็กๆมองเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าเอ่ย เมื่อพจน์ที่หนึ่งคือ เอ หนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่ง เอ สอง มีค่าเป็นสอง เอ สาม มีค่าเป็นสี่ เอ สี่ มีค่าเป็นเจ็ด เอ ห้า มีค่าเป็นสิบเอ็ด ครูส้มจะเขียนความสัมพันธ์บางอย่างให้ดูนะคะ สอง ในที่นี้จริงๆแล้วเขาก็จะมาจาก หนึ่งบวกหนึ่ง เป็นสอง สี่ ตัวนี้ก็มาจาก หนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง เป็นสี่ ถูกต้องไหมคะ เอ สี่ มีค่าเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นมันก็มาจาก หนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง ได้สี่แล้ว บวกอีกสาม ก็จะกลายเป็นเจ็ด ส่วน เอ ห้า ก็มาจาก หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับเจ็ด บวกอีกสี่ กลายเป็นสิบเอ็ด ตามที่ต้องการค่ะ ดังนั้น เอ หก ซึ่งเรารู้แล้วว่า เอ หก มีค่าเท่ากับ สิบหก ก็มาจาก เอ ห้า คือสิบเอ็ด แล้วบวกอีกห้าเท่าจะได้เป็น สิบหก นั่นเอง ดังนั้น เอ หก ก็เลยหน้าตาเป็น หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ แล้วบวกอีกห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครูส้มก็เลยถามว่า เอ๊ะ แล้วพจน์ที่ ห้าสิบ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง สี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ เพราะเราสังเกตว่าตัวสุดท้ายของเราเนี่ยจะน้อยกว่าพจน์ที่ที่โจทย์ตามหา หนึ่ง เสมอเลยนะคะ พอได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นแพทเทิร์นหนึ่งขึ้นมา ซึ่งถ้าเด็กๆจำความรู้เดิมได้ เลขตรงนี้ที่ครูส้มกาอยู่นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ย มันเป็นอนุกรมนั่นเอง เราเรียกเขาว่าอนุกรมเลขคณิต ซึ่งอนุกรมเลขคณิตเนี่ยจะมีสูตรว่า เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่เรานำไปใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งจากกรอบสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ครูส้มก็จะได้ว่าผลรวมของเขาหรือ เอส เอ็น เท่ากับ n ซึ่งมีทั้งหมดกี่ตัวนั่นเอง หนึ่ง ไปจนถึง สี่สิบเก้า ก็เลยมี n เท่ากับ สี่สิบเก้า หาร สอง คูณ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่ง รู้แล้วมีค่าเป็นหนึ่ง เอ เอ็น คือพจน์ที่ n ในกรอบสีเหลืองนี้ก็คือ สี่สิบเก้า นำหนึ่งบวก สี่สิบเก้า ค่ะ คิดเลขกันค่ะ ก็จะได้ เอส เอ็น เท่ากับ สี่สิบเก้า หาร สอง คูณกับ ห้าสิบ ตัดทอนค่ะ สอง คูณกับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น เอส เอ็น นะคะ คิดเลขออกมาแล้ว สี่สิบเก้า คูณ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือ เอ ห้าสิบ มีค่าเป็นอะไร จึงต้องนำผลที่ได้ไปบวกอีกหนึ่งนะคะ จึงทำให้ เอ ห้าสิบ ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บวกหนึ่ง นั่นก็คือ เอ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก นั่นเองค่ะ ตอบข้อสองนะคะ